สองตัวมันมาแซวอิ๋วแหละ อิ๋วนะซัดมันสน่วมหนีไปเลยละค่ะ <laughs> ก็อิ๋วไว้น้องพี่ชาเนี่ยคะเก่งซะขนาดเนี้ย แล้ววันนี้นะ
มึงจำผู้หญิงคนนี้ได้ไหม
อิ๋วก็ยังไปฟังผลสอบที่โรงเรียนมาด้วยล่ะค่ะอิ๋วได้คะแนนเกือบเต็มเลยนะ
ใคร ผมไม่รู้จัก
มาเนี่ยพี่ชาต้องให้รางวัล
เฮ้ย
ใหญ่เลยนะคะ
มึงไม่ต้องยุ่งถอยไป
ขึ้นมาดูไอ้แว่น
แล้วเมื่อไหร่พี่ชาจะกลับมาล่ะคะ
กูถามมึงว่ามึงจำผู้หญิงคนนี้ได้ไหม
จะแย่อยู่แล้ว
ไม่ ผมไม่รู้จักจริง
แล้วที่นู่นมียุงเยอะไหมคะพี่ชานะต้องรักษาตัวดีๆนะคะ
ๆมึงจำได้ไหม ผมจำได้แล้ว
ระวังอย่าให้ยุงกัด
ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ถ้ายุงกัดขึ้นมาแล้วก็ไม่สบายก็จะแย่
ผมไม่รู้ ไม่ได้ตั้ง มึงรู้ไว้นะ
อิ๋วว่าเราซื้อหมามาเลี้ยง
มึงพรากน้องสาวไปจากกู ทำไม ฮะ
ก็จะได้เสียเวลาไปหาของกินให้อยู่ไง
ผมด้วย
แต่อิ๋วว่าเราไม่ต้องเอาหมาเลี้ยงก็ได้นะคะ
เขาบ้าไปแล้ว เขาจะฆ่าผมไม่ฆ่ามึงง่ายๆ
เลี้ยงแค่เราสองคนก็พอค่ะ อยู่ที่นู่นน่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
และนี่มันก็ใกล้จะหมดวันรับปริญญาของอิ๋วแล้ว พี่ชายต้องกลับมาด้วยกันนะคะ
โว้ยมึงเหรอ ไอ้เหี้ย
พออิ๋วเรียนจบ
ขนาดเพื่อนมึงยังยิงได้
อิ๋วก็ต้องทำงาน
ไอ้ชาติชั่ว
อิ๋วก็จะเก็บเงิน จะได้ไปซื้อบ้านไงคะบ้านใหญ่ๆที่เรา
เต็ม สวยแล้วมึง ไอ้ดง กูขอโทษที่ชวนมึงมานะเว้ย
ช่างมันเถอะ แต่กูไม่ได้ตั้งใจยิงคนแก่เขานะเว้ย
แล้วที่นู่นมียุงเยอะไหมคะพี่ชายต้องรักษาตัวดีๆนะคะระวังอย่าให้ยุงกัด
อย่าฆ่าผมเลย อย่าฆ่าผมเลย
อิ๋วรู้สึกว่าอิ๋วใกล้จะสบาย
อย่าฆ่าผมเลย
อิ๋วก็ว่าอิ๋วจะไปทำงานนะคะแล้วพี่ชาน่ะเป็นอะไรก็ต้องรีบหายาทานนะคะอย่าปล่อยให้มันเรื้อรังนะคะมันจะได้กลับมา อากาศหนาวไหม
จะได้ใจเย็นเร็ว
แล้วพี่ชาน่ะมีผ้าห่มหรือเปล่าคะ ตอนนี้อิ๋วกำลังถักผ้าพันคอให้พี่ชาอยู่นะคะ
หัวหน้าถูกยิง เร็ว
ถ้าพี่ชากลับมาเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย สัตว์มึงรู้ไหม เขาเสี่ยงตายเพื่อมาช่วยคนที่ยิงน้องสาวเขาอะมึงรู้ไหม เฮ้ย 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 นี่น่าจะตายเนี่ย น่าจะเป็นมึงมากกว่า ขึ้นมา เฮ้ย ผมขอโทษ แดงๆ ครับ
<laughs>